พี่น้องมาชมบรรยากาศหาเห็ดจ้า
แล้วเราถุงมือใส่เราผมเป็นตัวเมีย
แล้วก็มาหาเห็ด
ตะกร้า
เต็มตาแล้วพี่น้อง
เอ็งเห็นตะกร้าดำๆไหม
ตรงไหน
แล้วน้องก็ใส่ถุงปลาลุงปลาลัง
อยู่โคกยายเหรียญตะกร้าของแม่แหละที่ยายเหรียญเอาไป ใส่ถ้วยใส่จานมันของแม่นะ เอานี่ถุงหนึ่ง
บรรยากาศหากินเลาะบ้าน
ลูกปางงา
จับตรงไหน
ตะกร้าสีดำเยอะแยะ
ได้เอา แล้วก็ตามมาใหม่
เอาโอเคไว้แล้วกลับมาใหม่
ไปใส่หม้อไว้ไม่ได้บอก
ไม่ได้มันจะเน่า หาตะกร้า ตะกร้าดำๆเยอะแยะถือเอาไม้ทิ้งสิมันจะแตกอย่าถือแรงอย่าทำแรงมันจะแตก เอาหมวกดำให้แม่ไปเดินมันร้อน
หากินเลาะป่าหญ้า
ถ้าได้ถุงมือแล้วยิ่งดีเพราะว่าน้ำมันบาดมือ
หืม
เจ้าของเรา
น่ารักนะ
สองขวดกับเหล่าสองขวดมันบ่
หามวนค่ะพี่น้อง
หาผักบุ้งไปไว้ในถุงผ้าใหญ่
ตาอีหวานมันถือหวย
หามวนขนาดพี่น้องเอ้ย
สามโต5,000 โอ้พันกว่ามั้งตะกร้าดำๆนะเด้อตะกร้าที่มีหูดำๆอ่ะที่
ไปเอาเหล็กมาจะใส่
ตาสวนไอ้ตรงตาสวนล้างจานอ่ะตะกร้าเราทั้งนั้นแหละมันมีหู
สะท้อนเสียง ดอกเห็ดหยกเบิ่งเด้อ โอ้โห มีแต่ดอกงามๆตุปุติปิ น้ำเหอะใหม่มันสิมีหลายดอกอยู่ดอก มาของน้ำขัดเข่า น้ำขัดเขาก็ตีเหลือดเลย
หัวเหลือเลย
หมดกระไรแล้วหมดขันหมดงาม
หมดขั้นหมดเลยจ้ะ หมดแดงแล้ว
มาถ่ายคลิปนำพี่น้อง มาถ่ายคลิปช็อตด้วย ก็มาถ่ายคลิปยาวด้วย หาเห็ด โอ้ยเหยียบน้ำขัดเข่าบางอย่างปวด เลาะบ้านพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้าน คนละฝั่ง ตัวนั้นอยู่ติดเฮือนเลยเก็บหมู่บ้าน เฮ้ยมีวะ มาทางพี่ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ หาเห็ดตัวนี้มันเป็นเห็ดทานกับเห็ดข้าวแป้งพี่น้อง เห็ดเขาไข่หลังแหลมันก็สิอยู่ในไปกว่านี้อยู่หล่อปลา เขาไข่หลังแหลมันสิอยู่นี่ฟังพุ่น ตามเคยเก็บทุกปีแต่บ่ทันได้เขาไปเบิง นี่มันสิอยู่ฟังนี่ ย่างบ่ทันถึงก็เอาพุ่มเดียวนี่ละพี่น้องประมาณ 2-3 ตา ขนาดก็ให้ร้านเอาไปเมื่ออยู่ใส่ถุงยาง เพิ่นเรียนน้ำกลรถก็เพิ่นสิได้ถุงยางมาเพิ่นยาน มาหิจากเพิ่น ฟังนั้นเพิ่นกะ เจ้าของสวนเพิ่นเจียวหญ้าอยู่ ฟังนั้นก็สิเป็น หน้าเขา เพิ่นเห็นหน้าเขาเลาะบาทขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมพามาชมบรรยากาศ วันสบายสบายหาเห็ดจ้ะพี่น้อง